ทำไรในตาดำ
คิดถึงคนเท้าอยู่นี่
เออมุกโบราณ
ตึงเหมือนกันเลยข้าวหรือไม่
ไม่ที่เหรอเจ็บมืออยู่ขาดขุนโปน
อืมมึงเป็นสั้นหนีบาเลยค่ะอีโดก
เจ็บหมาไม่ได้ไปปอน
เยอะเยอะเยอะแต่ถ้าพี่เจ๊กมาโปนนี่ก็ดีนะ
อร่อยริกริกไฮพี่แจ็คตันอย่าโถมรักแรงตา
ใช่อ่ะมีเจ้า
กูไม่ได้อิจฉาหรอกแต่มึงเหล่สนามนาบานมึงกันแว้งมันเลว
อุ้ยกูลืมตัวว่ะ
น้องตรงนี้ว่างไหม
ใช่อ่ะพี่
พี่ชวนมาบ้านพี่
ได้ได้แต่พี่พาน้องไปบ้านนั้นอีทำไรมีดีมีร้ายกับน้องไม้แล้ว
บ้าเลยพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นพี่เร่งหวานเออโยกโยกโยก
บ้าเลยพี่เนี่ยน้องไปทำการบ้านก่อนนะ
โอเคครับ
อีฟ้ามีไปบ้านพี่แจ็คจริงเหรอ
ใช่อ่ะมึง
กูได้ข้าวมาว่ะแม่พี่แจ็คถังโหดถังขี้ด่านะมึง
ฮะจริงเหรอมึงทำบือดีอ่ะ
กูก็ไม่รู้แล้ว
บือดีวะ
อีน่ารักจังเลยเต้าดำ
พี่แจ้งน้องไม่ไปบ้านพี่ได้ไหมอ่ะวันนี้
ใช่อ่ะกลัวแม่ผีด่าอ้ายอย่าไปกลัวแม่ผีเมื่อนี้เป็นลมวันนี้ไม่มีแรงด่าน้องไหม
ถ้าแกเห็นน้องนี่แกไม่ว่าใจวายตายบนเนอะ
อ้ายอย่าคิดมาไป
เดี๋ยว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 เบามาทำไรนี่เบา
มารับน้องกว่า
ไปไหน
ไปทำรายงานที่บ้านครับ
เทไหน
ซอยกี่ห้าอ้างไปไกลจานี่ครับ
เดี๋ยวนี้มาต้องไปไหนกันนี่
เป็นเป็นแฟนกันครับ
ฮะแควน อุ้ยไอ้ดำยังแควนกับเขาเลยกันเด้ออยู่ลอกกันแล้วเลยแต่ด้วยไอ้นึกซื้อนี่มาเอาไอ้ดำมา
ผมชอบสีดำเป็นดำ
อุ้ยตอบแบบไหลด้วย
ปีเทือกางเกงพี่แจ็คเห็นไหมพี่แจ็คกี่คาดเหยียวแตกไง
อ่าเหยาะเล่นเหยาะเล่นไปได้ไปแกไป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 อย่าลบกันดึกนะ
ค่ะ
อุ้ยน้องเจ้ากูมีแกวนแล้วอยู่ลอกกันแล้วกูต้องบอก ไอ้จ้องไอ้จ้อง มั่ว ไอ้ดำมีโบเล็กเลวด้วย
วะนั่นที่มันต้องมีแฟนนั่น
อยู่ลอกกันแล้วมัว
อยู่ลอกกันแล้ว วันนี้มันต้องชิดล่องเลย
แน่นอนกูเพิ่งเตะแจ็คพอตเดี๋ยวเจ้าได้มาแช่ปั่นมึงวะ
แจ็คพอตได้ลาวี
อ่ะเจอจริงมึงดิมึงเคยเคยเล่นนะเกม Red Queen ที่เจ็ดแปดกูบอกมีเกมมาเล่นหมานักเร็วกูบอกว่าเตะดีว่ะเพื่อนเล่นเกมนี้
เดี๋ยวถ้าผมอยากเล่นกันผมต้องทำเพื่อ
อ่ะให้ให้เลยมึง add ไลน์เลย S
ไลน์เลย
R E ที่เจ็ดแปดเลยมึงบอกว่ามาจะชงพิเศษบันรอยมึงจะรับโบนัสหรือสิทธิพิเศษมาไม่
ว้าว
มึงลองเล่นเลขกูบอกคนเล่นมานักเกมนี้
เดี๋ยวผมลองไปเล่นเลยคืนนี้
อ่ะแต่มันเรื่อยๆไปจัดกวนใบตมทักโลนึงนำแก้งานเอามาเป็นชอบเอามาหม้อโรงงานมาเลยนะเลยนำก้อน เอามาเลยทางโรงงานจัดการไปเดี๋ยวกูโอนตามมานะ
โอเคโอเคพี่
ว้าดีใจกูไอ้น้องมีบ่เด็ก เหม็นเขียว
แม่ นี่กว่าแหวนแจ็ค
สวัสดีค่ะแม่
เออ นี่พอผู้ชายชวนมาบ้านก็มาทันทีเลยนะไม่กี่ที่ปฏิเสธเลยเหรอหายไปไหมเนี่ย นี่บอกพ่อแม่มานี่ก่อนมานี่
บอกแม่ไว้แล้วค่ะ
ใช่แม่ก็ป่ามาแม่เละถ้าป่ามาโต๊ะไม่มีใครอยู่บ้านปล่อยเค้นด่า
เลยหาแฟนแต่ละคนเนาะ ป้าก็น้ำปีกควันกระโชแถมอย่างเด็กกันลาวซึ่งไม่กบคนรุ่นเดียวกันนะแจ็คกบเด็กนี่มันไม่ยังยืนนะแม่วะ
ใช่ถึงน้องก็จะเป็นเด็กแต่ความคิดก็เป็นผู้ใหญ่นะแม่เม่นเด็กก้อนเลยจะขอบรุนปีกันทางเจ้าชู้ทางล่าเจยทางเอาแต่ใจพอขึ้นมาเลยก็ไปมีแฟนไหมความรักมันไม่อยู่ดีไว้แม่เออ
แต่นี่มันอย่างเด็กเกินไป
ใช่ที่แม่ก็ยังกินเด็กเลยพอท่ามทริปแม่ที่ทริปห้ากันทางทริปปีนี่โลนี่ทึกซ่าเจตนาร่วมตามนี่นี่กลัวความมันนี่เสื้อมาเดียว
นี่ไม่ใช่เรื่องนี้เล่นๆนะแจ็ค เออเออเออไปชวนไปบ้านป้าเครียดเดี๋ยวไปฟ้องไอ้แม่ที่
ครับครับครับไปกว่าไป
เออแม่ว่าป้าไม่ต้องไปไหมป้าอยู่เป็นเพื่อนแม่นะเพื่อที่แม่เป็นลม
ฮะ
เอออย่างว่าเลยนะแต่ว่าเราไม่ใจพ่อแม่เขามาเป็นห่วงไหม
งั้นพี่แจ็คไปตอนในน้องป้าแม่เองป้าแม่เป็นลม
ขนาดปีไปก่อนนะเดี๋ยวปีเก็บลบ
ขับรถดีๆนะ
ไอ้นี่ป่านี่มาบ้านผู้ชายเธอมันนั่งเฉยๆแบบนี้ นี่ฉันวันนี้งานบ้านฉันจะได้ทำทีหญ้าได้ไม่ได้กวาดหน้ามือตาลายเป็นลมทำได้ไม่รอด
ได้ค่ะแม่น้องเพิ่งเคยมาบ้านแม่ครั้งแรกน้องเก่งใจน้องไม่รู้ว่าแม่แย่น้องทำอะไรถ้าแม่ยายน้องทำอะไรแม่หยิบบัวได้เลยนะ งั้นเดี๋ยวน้องไปกวาดหญ้าก่อนนะ
เออนี่เธอในการช่วยล้างจานให้ฉันกันไปวันนี้ฉันทำได้ไม่รอดตั้งแต่เช้าน้องค่ำเดี๋ยวก็จะเป็นลม
ได้ค่ะแม่น้องหุงข้าวน้องว่าข้าวตั้งไว้เลยนะ
อืมดี
เนี่ยแหละไม่แม่เนี่ยลองชิมนะจ๊ะว่าอร่อยไหม
อืมอร่อยดีนะนี่ไก่ทอดได้ทำไหม
ก็น้องฮัดตั้งแต่เด็กแล้วแม่เพราะว่าแม่น้องมันเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงน้องก็เลยต้องทำอะไรเองหมดไม่ว่าจะเป็นล้างถ้วยหุงข้าวน้องก็ทำเองหมดเลย
อ๋อแล้วพอเธอ
พอน้องเสียตั้งแต่น้องจำความไม่ได้นี่แม่น้องอยู่กับแม่แล้วก็ผีพี่น้องก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง
อืมหล่อนทดดีนะชีวิต เออเดี๋ยวจะจะพาฉันกันนะไหม
ได้ค่ะแม่ไม่ใช่ปัญหา
แต่ว่าบันฉันนั้นสักมือนะแต่กับพานเสีย
ไม่เคยค่ะแม่
อ๋อไม่กินอะไร
อืมเดี๋ยวน้องไปซักผ้าก่อนค่ะแม่
อืม
นี่แม่แกล้งน้องอะไรมานี่
แม่ไม่ได้เก่งอะไรน้องตอนเองน้องก็นึกว่าแม่จะดุกว่านี้นะเออพี่แจ๊คแม่ลืมตังค์ไว้ในเป้ากันน่ะ
อืมน้องเก็บไว้ละแม่พี่เป็นคนขี้ลืมแบบนั้นเลยเวลาพี่มาจากป้าพี่อะพี่ก็เก็บประจำเลย
ฮะ
ใช่งั้นถ้าน้องกลัวก็คนละครึ่งกับพี่ก็ได้ถ้าแม่จับได้เดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง
ใช่พี่แจ๊คเป็นคนแบบนี้อ่ะพี่รู้ไหมตังแต่ละบ้านนั้นว่ามันที่หาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่ลองนึกเลยนะ ถ้าเป็นมีคนมาลักตังพี่พี่จะรู้สึกปันพื้อโตให้เป็นตังแม่มันก็ไม่สมควร แม่คะนี่ตังแม่แม่ลืมไว้ในเป้ากางเกงหนูเจอตอนซักผ้า
เอาเดี๋ยวใช้ไม่เอาไปอ่ะก็ว่าตามมันหน่อยไป
ตังไม่ว่าบ้านส่งบ้านมันก็คือตังค่ะแม่
เห็นไหมแม่แจ็คบอกเลยว่าแจ็คเหลือคนไม่พิษ ต่อให้แม่จะลงใจฟ้าทักกี่อุ่นฟ้าก็ยังเป็นคนดีแบบนี้
ฮะลองใจ
อืม มึงไปได้ไรมึงไงเจ๊กนางมึงประหยัดกันโต๊ะจ่วยบุ้ง
เอาเว้ยตอนแรกก็ปวดหัวปวดเด็กก็มั่งเลย
นี่
นี่
อืมนี่แม่ว่าอย่างเด็กอยู่เลยนี่ไม่พ้นนะเหลือช่วยก็ไม่ช่วยเดี๋ยวเมื่อคนเก่าเรานี่ไส้ก็ไม่ดีเจ๊กกับคนแต่ละคน
หายแยกว่าคนนี้ดีแล้วกว่าเป็นคนทุกชีวิตนะแม่นะใช่เกิดไปบ้านน้องกวากันน้องกวาไม่เคยมีวันหยุดเหมือนกับเพื่อนเขาเลยนะวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปทำงานเสริมจันทร์ถึงชุดลั่งหรือเรียนก็ต้องไปช่วยป้าค่าก๋วยเตี๋ยวเจ๊กว่าคนนี้ดีชุดเลยนะเจ๊กออกมา
นั่นไม่เข้าหลงใจนะโอ้ไม่เล่เดี๋ยวไม่พ้าน
ไม่หลงเยอะได้ละ
ไอ้มึงนางไอ้หนิงเลยยิ้มไม่หวานไปตาแม่จัดการเอง เพราะแม่ไอ้มึงก็เคยแม่ยายกบนานนาน
จัดไป
เออถ้าสู้รักกันจบกันก็พาไปในทางที่ดีนะเพราะรักในเวทีมันมีอยู่สองด้านทางด้านดีและก็ด้านไม่ดีแต่แม่ยายสู้สองคนนั้นพาไปในทางที่ดี
ค่ะแม่
แม่ไม่นึกเลยว่าคนคนนึงจะสู้ชีวิตได้ถึงขนาดนี้ต่างหน้าต่างข้าบ้านต่างเรื่องในบ้าน
ถ้าน้องไม่ทำแล้วใครทำมาแม่
แต่หาคนดีๆว่านี่ไม่ได้แล้ว
อ๋อแม่นี่เล่งไม่เข้าใจจริงเขาว่าคนนี้ดีว่าเปือนแล้วถึงว่าอย่าโอโรไม่ช่วยแต่เจ๊กระเปความดีของว่า
ไม่แม่ไม่ได้ว่าแจ็คแม่ว่าฟ้ามันเนาะว่าคนดีๆว่าแจ็คไม่ได้เลยเหรอ
เอาลูกเอา แม่ลองกินเลยนะน้องก็ป้านได้หมามั่งเขาป้านป่าร้าได้หมามาไม่เพิ่มแจ็คเป็นป่าร้าคนมันมาปลื้มไหมแต่ว่าเอ้ยโอ้นอน ไปกาวอง
บ้าเลยพี่แจ๊คกันแม่หนูตัดใจทันไหมนี่
นี่แหละก็อย่าแจ็คจันไร
ตายแม่ได้รู้คนดีเจ้าบอก